ได้อยู่ได้อยู่
万幸车站开出了，
เออดิ
运行前方
อ๋
ย้อนแสง
将到达粉红色站。
อดู
ตรงไหนตรงหน้า
บรรยากาศ
列车正点到达粉红。
สบายดีเด้อ มีผ้าห่มไปพร้อม
เออคักเว้ย
โอ้ สบายอยู่เด้อ พักผ่อนถือว่าหลับไปฮอด ถือว่ามื้อนี้ขี่รถห้าชั่วโมงเด้อ ตั้งแต่นครหลวง Vientiane ไปฮอด Natei ห้าชั่วโมง
เอ้ย yo what's up สบายทุกคนวันนี้เรามาอ่าขี่รถไฟไปจากนครหลวง Vientiane ไป
ฮอพิเศษฮอพิเศษ
Natei
Natei
ตัวนี้เป็นเตียงนอนเนาะว้าเฮากอบ
วี ไอ พี วี ไอ พี
บ่ได้มาเฮากอบบรรยากาศรอบๆอ่าดูจัดไปน้ำกันอยู่เทิงหมดน้ำสบายดีน้ำสบายดีเออว้าวไปอยู่เทิง
ต่างประเทศเลย
ฮะโอ้
ต่างประเทศเลย
Yo, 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 what's up, bro?
Yo, what's up, bro? Damn, bro.
เว้าลาวได้ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ได้
นี่
สวัสดี
สบายดีสบายดีเอาลาวได้อยู่หรอ
ขณะนี้ขบวนรถไฟ
ภาษาอังกฤษดิ
สถานีนครหลวง Vientiane
เอา
บ่ได้เลย
สถานีต่อไป
เพื่อไว้เลย โอ้กอบกอบ
จะฮอดสถานี
บรรยากาศมันเป็นยังไงกอบบอกดูกอบ
เก้าโมงสิบเอ็ดนาที
ว้าดูเป็นการเริ่มต้นเปิดคลิปที่ดีหลาย
เฮียนทางผู้โดยสารที่จะลง
งอดูงอดูเป็นไง
กรุณาเกียรติให้พร้อมก่อนที่จะลงรถ
หาเออเปิดออกเปิดออกเปิดออกดูเปิดออกดูเปิดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
我们的列车已经由
ได้อยู่ได้อยู่
开出了
เออดิ
运行前方到达粉红色站。
ย้อนแสง
บรรยากาศ
列车正点到达粉红色站的时间是
คน
九
รถไฟลาวจีนแท้ๆสบายดี
停车五分。
นอนนอน
请需要下车的旅客提前做好下车准备。
อ้าว where go ไปใส่
Ladies and gentlemen,
โอ้ว้าว
the train has departed from Vientiane Station.
ก็มีหลายคน เนาะ
And the next station is Phonhong Station.
เป็น
Please will arrive at Phonhong Station at
เป็นอ่า หลายคนผู้โดยสารเป็นเตียงนอน
twenty-one stop four five.
ว้าว ไปพอแล้วเอาโอ้ Hello. ป้า feel โคตรได้เลยก่อนเนาะโคตรเท่เลยว้าวมีแต่ว่านั่งนี่ไปเลย เพราะมันเป็นรถนอนแต่ว่าเขาบ่ให้นอนเนาะครับเนาะแต่ผมหัวว่าสินอนต่อไปบ่นอนอยู่บ่ครับ
บ่นอนบ่นอน
แต่ว่ามัน เพราะว่าก็มันไปอยู่เบอร์สามมันตั้งเตียงนอนบ่พอ แต่ว่าตอนแรกๆว่าชีบ่ให้มานั่งแล้ว มันไก่โพดไอ้ตู้เบอร์หกมีเตียงนอนเด้แต่ว่าให้มันนั่งกันซะก็เลยบ่ให้นอนเพราะว่าให้มันนั่งนำเด้ <laughs> ให้มันนั่งแล้วก็เลยบ่บ่มีพื้นที่นอนตัวนี้ของผู้อื่นจากผู้อื่นมาของบ่ฮู้เด้บรรยากาศมัน ประมาณนี้แหละเตียงนอนนะนั่งได้สองคนโอเค มีหยังว่าบ่
บ่มีเลย
ฮะ
นอน
อู้ปุ่มหยังโอ้มีหลายปุ่มเลยโอ้ก๊อปอันนี้มีก๊อป ปุ่มหยัง ปุ่มห้องบริการพลังงาน เอ้า อุ้ย
บักฮา
ตาย
เขามาหามึงเลยบักฮารู้
มาจากคน
มาสิบคน
โอ้มาเต็มเลย อุ้ยเจ้าเขาจะมาเลยเนาะ
มึงเอิ้นหยังมึงเอิ้นหยัง
โอ้ไปกดมั่วไปกดมั่วจนเขาจะมาเต็มเลยเออมาให้มาหามึง
มึงเอิ้นหยัง
มีบริการไหมครับ
มึงเอาหยังต้องการหยัง
หาย โอ้ยโอเคครับมิเตอร์มาเขาจิ เบิ่งบรรยากาศภาพรวมแล้วกัน ไปเจอกันอยู่ที่บอเต็น ในการเดินทางครั้งนี้ โอเค let's go ทุกเขาจะมากวาดปี้โดยสาร โย่เมื่อกี้นี้มีปัญหาหนึ่งเนาะเพราะว่าเขาจะมากวาดปี้แล้ว ก็ เป็นตู้นั่งเบอร์สามแต่ว่า เขาเขาให้เพิ่นนั่งนี่เพิ่นเอานั่งบ่ได้นะแต่ว่าตอนนี้อัพต้องได้อัปเกรด เป็นปี้นั่งมาเป็น เป็นปี้นอนเลยนะ แต่บ่รู้ว่าเท่าไหร่นะเพิ่นยึดเพิ่นเอาบัตรเข้าไปเพื่อให้เราไปจ่ายตอนขาออก แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะเฮานั่งกันได้ ธรรมดาเพิ่นนั่งบ่ได้เนาะตอนแรกเฮาคิดว่าสิให้เพิ่นนั่งได้สุดท้ายนั่งบ่ได้เนาะ ต้องได้มานั่งอยู่พี่ก่อนแม่นบ่ เป็นจั่งใด เขาเจ้าเอาบัตรไป
ยึดบัตร <laughs> จำบัตรก่อน
เออจำก่อนออกบัตรลงบัตรลงไปไปเอาไปเอาเออ
จำบัตรแล้วก็ไปจ่าย มันลงก่อนไปจ่าย จำไว้ก่อน
บัตรลงไปเอา
บ่เห็นชิบหายเลยกู
เออบ่เป็นหยัง แต่ว่าเฮาก็นั่งได้บ่เป็นหยังเฮาบ่นอนเฮานอนได้เปลี่ยนกันนอนเปลี่ยนกันนั่งตัวนี้มีคนอื่นเนาะไว้ให้ผู้อื่นนั่งเป็นไง โอ้ย
ขึ้นรถไฟครั้งแรก
รถไฟครั้งแรกเหรอ
รถไฟครั้งแรกในชีวิต เออครั้งสุดท้าย
เฮ้ย ครั้งแรกเลยครั้งสุดท้ายตลอด
<laughs> ฟิตเนสเดี๋ยวเมื่อวานนี้ฟิตเนสไปไง้
โอ ย ไปมื้อเดียวก็บ่ไปอีกเลย
ไปไม่เดียวไปไม่เดียว
มึงโทรหาพามึงเฮ็ดหยังอยู่เมื่อคืนนี้ มึงเฮ็ดหยัง
ไปกินซิเออไปกินอะไรหมูกระทะ
เออคักหลาย
ไปฟิตเนสมื้อต่อมาไปกินหมูกระทะ
ป้าเป็นโคตรเนียนเลยมึงบอกขาวๆเนียนขนาดกอบ หามันนี่
แสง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 ได้
อืมแม่นมึงถ่ายกูดู
เนี่ยเป็นไง
เอากะ กำลังท่าบ่เป็นท่าดอก แต่สิเหงานอนมาหนึ่งซะบ่เตียงก็สบายดีเด้อ มีผ้าห่มไปพร้อม
เออคักเว้ย
โอ้นุ่มๆเลยนะนี่ตัวนี้ เห็นปะ
เออ
จับดีอย่าจับเงียงแม่จับดีๆเออเฮ็ดเงียงๆอยู่แต่ว่าเขาอยากนั่งเทิงเลยผ้าห่มที่บอกนี่เออเป็นผ้าห่มเลย มันในน้ำสิเอาผ้าห่มมานำ หมอนมานำ
<laughs> หมอน
ว่าโอ้ย
ปั่นจอปีเออ
อ้าโคตรคักเลยก็ ชิลเลยมึงเด้อ
เออเอานอนดู
ໂອ້ ສະບາຍວະ
เออ
อ่า เป็นไงฮะ โอ้ สบายอยู่เลยพักผ่อนถือว่าหลับไปฮอดถือว่ามื้อนี้ขี่รถห้าชั่วโมงเด้อตั้งแต่นครหลวง Vientiane ไปฮอด Natei ห้าชั่วโมง
ตอนนี้จะตอนนี้ตอนนี้จะโมงตอนนี้จะโมงแล้ว
เก้าโมงแล้ว
ประมาณ
เขาออกแปดโมงปลายเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าสิบสองโมงหนึ่งโมงแล้วฮอดนะอ่าโอเค
ไป
ในการเดินทางเขาก็จะบ่ได้ฮอด Natei ได้ทีเดียวนะเพิ่นสิจอดเป็นล็อกล็อกตอนนี้รถไฟจอดแล้ว จอดรับคน สถานีต่อไปบ่ฮู้สถานีหยังอันนี้น่าจะโพนโฮงหรือว่าวังเวียงนี่แหละ จอดรับคน เพิ่นอาจจะบ่ได้ยิงยาวฮอด Natei เลยทีเดียวเพราะว่าต้องได้รับคนตามสถานี แต่บ่เป็นหยังเนาะเฮาก็นอน ไปนำรถ โอเค let's go อุ้ย เงียบดีอยู่นิ่งนิ่มดีอยู่ เอาละฮะมาฮอดนะฮะ โอ้ห้าชั่วโมงเป็นไงบ้างห้าชั่วโมง เมื่อยบอกฮอดแล้ว Natei ฮอด Natei แล้วโอเค let's go เป็นไงมาเมื่อยบ่
นอนแท้นอนค่ะ
ฮะ
นอนแท้นอนค่ะ
หลับเลยเหรอโอ้โอเคยูฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วฮันโฟกัสเป็นไงครับเป็นไงฮะ
โอ้โหกว่าจะถึงอะ
โอ้สุดสิฮอด คิดว่าสุดสิฮอด
รถซิ่งได้ซิ่งว่ะ
และพวกเขาก็มาฮอดกันแล้ว โอ้ มาฮอดกันอากาศเย็นอื้อมีแบบบรรยากาศตั้งแคมป์อีก โอ้ว้าว บรรยากาศซุ่มเย็นหนาวกันอยู่ Vientiane อีกอยู่อั่นอุดมไซเมืองสิงห์นี่ โอ้ยบ่แม่นหลวงน้ำทาเมืองสิงห์อู้ฮ้านโฟกัสงามหลายมื้อนี้ <laughs> โอ้ฮ้านฮ้านฮ้านเรางามหลาย คืออยู่เวียงเลย แต่บรรยากาศนี่โอ้ธรรมชาติเมืองสุยแท้ๆงามงามงามธรรมชาติเมืองสิงห์ตอนแรกก็มีตั้งแคมปิ้งอีกได้ยามยามหนาวเด้
ไรอยู่สูง
ยาวไปยาวไปจัดไป
อายุสูง จะไปคนสวยวันนี้ไหลหรือเปล่านะ โอ้นี่มันข้าวซอยเมืองสิงห์เลยนี่ตื่นแต่เช้ามา
หาข้าวซอยหลายๆเด้อ
ว้าว
อ๋อ ต้นตำรับเพิ่นว่าเด้
เขาคักเหลือสามถ้วยสุดท้ายขนาดหาก็เก้าโมงเลยนี่
สามหน่วยสุดท้ายใครจะได้กินเนาะ
มันมีมันมันไผ่มาซ่ากับบ่ได้กินเลย
มาไปเสิร์ฟเองมานี่
ป้า โดกน้ำคักคักคักของข่อยวะ
เออของเจ้าอันนี้นะ
อู้เอามาเอามาเอามาป้ามักไปมักเว้ย โอ้ ข้าวซอยป้า
เอาเราบุลวกผักเออลวกผักต่างหาก
อืมโอ้มากินข้าวซอยเมืองสิงห์
ผักลวกให้เลยนะ
ว่ามีผักลวกพร้อม
ผักบุ้งอะไรทำไม
เป็นไงก๊อฟ ก๊อฟเป็นไง หนาวบ่ควันออกปาก
คนออกปาก
มัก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 ผัก
กินฮ้อนๆใส่คักเลยป้าดูใส่ค่อยเนี่ย
ผักหลายๆ ก็วันนี้ผักนี่
เออ โอเคโอเคน้ำ น้ำจัดเลยน้ำจัดเลยจัดเลย กินก้อนน้ำคำโซเนี่ย
บ่ต้องปรุงเลยมันแซ่บอยู่แล้ว
เออมันแซ่บแล้วหน้ามันได้เรื่องเลยข้าวซอยเมืองสิงห์
อ๋อเบิ่งใกล้ๆดูเบิ่งใกล้ๆดู
ข้าวซอยเมืองสิงห์ไอ้นี่
ข้าวซอยเมืองสิงห์
ป้าดอก
แซ่บไปเลยจ้ะ
บ่ได้ปรุงเนาะ
แบบบ่ต้องปรุงจับหมักเผ็ดใส่กะปิก่อนเด้อบัดนี้
โอ้ยจะกินคำหนึ่งกับลีลาขนาดจะเบิ่งโอ้ยเนาะ
มันต้องมีหมักเผ็ดจังซี่
เอาให้นี่กูละรุ่นอยู่นี่ พูดนะแต่เศร้ากัดบักเพชรเลยพูดนะ เป็นไงฮ้อนฮ้อนพี่คลายหนาววะ อ่าคลายหนาวเลยเนาะ
ป้า หมักเผ็ด
คลายหนาวบ่คลายหนาวบ่ครับเป็นไง
รู้เลยว่า
คลายหนาวอยู่วะ
สุดยอดเลย
อืม เป็นไง อืมอร่อย
อร่อยเลย
ไป
อ่ะฮะ
เออก๊อฟขอควบดูขอควบดู กัดเลยกัดเลยกัดเลยมึงกัดเลยก๊อฟแม่แม่แม่กัดแม่กัดแม่อืมขอควบขอซอยเมืองสิง เข้ากันเข้ากัน โอ้ คำขวัญแข่งหลงน้ำทาอุ้ย ควันออกปาก อุ้ย ควันออกปาก ก๊อฟควันออกปากก๊อฟ
ควันออกปากเสยเอาคือบ่มอรถอ้ายโอ้บรรยากาศป้าอยู่เทิงภูเทิงภูของกันนะของแข็งก็กับอื้อหือแสบตา
หลวงน้ำทาเมืองสิงห์หลวงน้ำทาเมืองสิงห์สูงเลยที่นี่
เอากับ ฮะ อยู่นี่ก็สิเป็นแบบเฮาขึ้นมาจากอ่าเมืองสิงห์หลวงน้ำทาเนาะครับเนาะ
แม่น
หาก๊อบกูถ่ายมึงมึงถ่ายกูป้าเห็นบ่อายุให้มันเป็นลมเป็นภูฮะห้ามผู้หญิงโอ้บ่เป็นหยังตอนนี้บ่เป็นหยังละต้องใส่สิ้นมื้อนมัสการเท่านั้นโอ้คักคักๆๆฮะไส
เอาผู้หญิงห้ามเข้าว่าซั่น เด้
ผู้หญิงห้ามเข้า not women อยู่ลุ่มผู้หญิงอยู่ลุ่ม not women go inside ผู้หญิงอยู่ลุ่มผู้ชายอยู่ในโอ้นบอันนี้เพิ่นเอิ้นหยังอ้าย
พระธาตุหลวงเชียงตึง
พระธาตุหลวงหยังเกาะอ้าย
เชียงตึง
เสียงตึงโอ้ก๊อบเข้าไปนบไว้ก๊อบนางเพิ่นไหว้อยู่ลุ่มผู้หญิงอยู่นอกผู้ชายอยู่ในโอ้เอาย่างอ้อมมึงดูโอ้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มานี่เนาะเพราะว่าเราก็บ่เคยมาเพราะเพิ่นเอิ้นว่าพระธาตุหลวงเชียงตึงเรายังบ่เคยมาเนาะอืมบรรยากาศรอบๆก็สิมีพระอ้อมพระพุทธรูปอ้อมเต็มเลยโอ้เป็นพระพุทธรูปแต่ว่าเราหาเคยมาครั้งแรกเนาะโอ้งามงามงามเอ้าเข้าก๊อบจับให้แหน่สิได้เอ่อเนาะเราก็กราบไหว้แล้วแล้วทั้งก๊อบทั้ง NamNam กราบไหว้แล้วก็สิลงไปได้บัดนี้ถือว่าได้มากราบไหว้โอ้สบายดีบ่
เสื้อตัวเก่ามันหนาวมีเสื้อนุ่ง
ว้าอากาศเย็นอากาศเย็น
มันหนาวมีเสื้อนุ่ง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะ
กลับกลับมานี่มามากับอันหยังก็วัดวัดเสียงตึง พระธาตุเสียงตึง
พระธาตุพระธาตุหลวงพระธาตุหลวงเชียงตึงว่ะอ้าย
พระธาตุหลวงเสียง
โอ้มากอบกอบถ่ายรูปมาแหน่
เออ
เออ
ของหาปลาเลยเอ้ยโย่สำหรับเนาะสำหรับสุดท้ายนี้ก็เป็นการปิดคลิป
แต่ว่าอย่าให้มันหลิ้นโทรศัพท์เบิ่งโทรศัพท์
เพราะว่าเราจบแล้วกันในการในทริปนี้ ทริปเฮ็ดเวียกของเรา
มันสิติดโทรศัพท์มัน
จบลงไปแล้ว ตอนนี้อยู่ที่อ่าสถานีรถไฟของเมืองไซกำลังสิกลับไป Vientiane แม่นบ่ NamNam
กลับแล้วมาสองมื้อ
โอ้ โอเคบ๊ายบายถือว่าไปเจอกันใหม่ อาจจะบ่ได้ถ่ายอยู่รถไฟเพราะว่าคนหลายได้นั่งตั่งนั่งบ่ได้นั่งเตียงนอนแล้ว
หนาว เออ
มันคนหลายแฮงจีน
นั่งนั่งเตียงนอนโอเคบ่ไม่มักบ่
เออคักๆๆๆโอเคไปเจอกันใหม่สำหรับอย่าลืมกด
ผมมักเลย
follow ติดตามพวกเราไว้เด้อเดี๋ยวสิมาแจกเพลงถ้าว่าไผกดติดตาม บ๊ายบาย
กลับมื้อนี้แหละกำลังสิเมือ